สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พรานต้นครับผมสวัสดีช่วงบ่ายๆบ่ายกับตั้งแรงพุ่นแหละครับผมมากับจานน้อมครับวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานำกันปุระคันจานน้อมครับสวัสดีครับ ครับผม จานน้อมเอาตัวไหนมาวันนี้จาน แม่นอยู่ตัวเดียวสันกับแม่นตัวเดียวแล้วครับผมเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มา ของผมเอาเจ้าจองหวนนะครับเด้อนกตัวตัวไม้ ไม้กับอยู่ในโซนของอ่าบ้านจานน้อมนะครับผม นี่ครับสภาพไม้ สภาพไม้โดยรอบเป็นโคกนะครับเด้อเป็นเป็นโคกแห้งๆแรงๆเลยนะครับผม นี่ นี่ สภาพไม้ครับผมจะน้อมผ้าเขามากก็ ก็ต้องเหนียวแหละครับผม ขั้นจะน้อมผ้ามากก็สิเหนียวเนี่ย มาลองแล้ว มาลองแล้วบ่ได้ เอ้านี่แหละครับผมลุยครับผมมื้อนี้เป็นจังไดตัวอากาศสภาพอากาศก็ล่มมื้อนี้ครับเด้อพายุสิเข้าว่าซั่น กลมอุดตูดว่าพายุสิเข้าว่าซั่น นี่ล่มครับผม คันว่าพายุก็สิล่มตัวเนาะนี่ล่มวีวีอยู่เลยนี่ จะสิเป็นจังไดครับแต่ว่าตอนนี้เงียบกิ๊บครับนกป่ามันมีตัวใดขันจักตัวอยู่ ก็เป็นช่วงประมาณบ่ายสาม เอาลุยเลยครับผมบ่เสียเวลาพี่น้อง สิเป็นจังไดสิหมานบ่หมานครับเจ้าแม่นอยู่กับเจ้าจองหวนครับผม ใส่เจ้าจองหวนไว้ข้างทางเด้อครับเด้อ ทางเข้ามานี่ครับผม ใส่แว่นซื้อนั่นแหละ ยังบ่ปากอยู่ แต่น้อมลงไปข้างใต้ครับผมพูดบุญย่างลงไปไว้ไว้ลงไปข้างใต้มัน เอา จะเป็นยังไงก่อน อันดับแรกถ่ายขันก่อนแล้วครับผม มีนกปลาขันอยู่พูดในไก่อยู่ครับได้ยินเสียงเป็นแว่วๆมาอยู่ ตัวไก่เลือไห่ ว่านกปลาบินเขามันร่วมเข้าบางอย่างเนี่ยมันแวมมาเป็นแวมเข้ามาแต่ทางพี่ละ ปื๊บเข้าไปนะครับผม ตอนล่มฟังบ่คักปานใดพี่น้อง ว่าเป็นเขาแล้วล่ะ เอา เขาห้อมแล้วล่ะครับได้รุ่นแล้วล่ะ เอา เป็นจังได เอา เงียบแล้วครับผมนกป่า แต่ว่าได้ยินเสียงเจ้าจองงวนในคู่ขึ้นสั่นๆเป็นระยะแล้วก็เรียกครับผม แต่น้องพอบ่เหลือสั่น ใช่นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยๆจ้องเข้าไปจอบเข้าไปครับผม นั่นเจ้าจองงวนเรียกขึ้นมาควบหนึ่งแล้ว แล้วก็มิด แต่นกป่าเงียบเลยเลยครับเด้อ นี่ เรียกแล้วจองงวนเรียกแล้ว เรียกเยินๆครับผมซ่าๆ ยังบ่รู้ใจกันปานใดเด้อครับเด้อพี่น้องออกครั้งที่สามของเจ้าจองหวนครับผม แต่ยังบ่ทันได้รู้ใจกันปานใดว่านกถือสิเป็นจังได แต่ว่าก็คิดว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆจับเข้าไป เช็คอีกรอบนึงครับผม กำลังว่าสิเข้าไปเช็คกับขันโยนครับผมพี่น้อง เจ้าจองงวนนะ เอา ขันโยนเป็นสาวคนได้บัดเนาะ ว่ามันขันโยนธรรมดา โอ้ยยังหลายอย่างไหนเนี่ย มันรุ่นซอยก็ได้ เอ้ยคู่กันแล้วก็เงียบไปเลยแล้วก็นี่จะเสียงเจ้าจองงวนคู่แล้วก็คู่สั่นๆแล้วก็เรียก เย็นๆ วันนี้ขันโยนครับผมพี่น้องโอ้ยจะเป็นสูตรใด นี่ใดอ๋อจะจังได้ก็เข้าไปเช็คก่อนละ นั่งตากแดดเช็คอยู่นี่แหละ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนึงครับผมพี่น้อง โอ้ยยันตบผิดอยู่เลยครับพี่น้องมันเนี่ยลั่นแล้วเหรอครับผม แต่บ่มีนกอยู่หนาซ่านเลยบ่ดินบ่ดันยังเลย มันเป็นของง่ายอย่างว่าผมใส่บ่ระวังบ่พี่น้อง แต่ว่าพระเนียดลั่นเลยเหรอครับผม น่าจะถือพระเนียดฟงออกเลยนะ ดีดออกนะครับผม นี่ใส่ไว้นี่ ต่ำๆนี่พระเนียดลั่นแล้วครับผม โอ้ยคือสิประมาณแท้ ตัวไม้ครับถือตัวไม้ซ้ำได้พี่น้องเป็นนกคู่หลายครับผม จะน้องมาคู่หลาย เฮ็ดเล็งๆโอ้ย แต่ว่าลั่นลั่นแล้วล่ะครับผมเช็คแล้ว พระเนียดน่ะลั่นแน่นอน แต่บดิน นกป้าน่ะสิฟงออก ของยังว่าแบบนี้เนาะ เอ้า มันดิ้นอยู่คือยังไง โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยครับผมพี่น้องเอา หมานแล้วครับ จองหวนจัดแล้วครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง เด้ เด้โอ้ย หาบอกหาว่าไปเรียบร้อยครับผมเจ้าจองหวนจัดแล้วครับผม นานเอาเดี๋ยวปลดลงมา เอาไปให้จาน้อมปลดให้ครับผม เอาลงมาแล้วครับผมพี่น้องนี่นะครับผม เฉลย โอ้ งามอยู่ตัวละ นั่นดิเอาเดี๋ยวปุ่นละเอาไป ให้จาน้อมปลดให้อยู่พุ่นละครับผมมองพักมองเศร้าพุ่นละจาน้อมล้วนที่พุ่น นี่ครับผมมาแล้วครับผมจาน้อมปลดให้ ทำหน้าที่ อันดิจาน้อมว่าให้เป็นให้สนุกตัวนี้ คู่ร้ายพอมันบ่
คู่คู่ที่ลึก เนี่ยให้ให้คู่ให้ให้เขา
อืม คือสิให้ตัววือวือเข้ามา
ดากดูดากดู
ฮะ
ดากจนจอดกัน ข้าม
บ่อืมเอา อันได้นกเลี้ยงน้ำเขาเนี่ย มันได้เลี้ยงนกเลี้ยงเขาอยู่ปีนี้ ที่ได้จานน้อมจัดเอาเบิดอันซุ่มคารมดี <laughs> เอ้ยเอามาแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว คือบ่นกตัวนี้เป็นตะเลี้ยงว่าจาน
โอ้ยสร้างฟังเป็นเรียง
บ่คารมบ่
บ่
บ่มี
เขาลงมันมีแต่ว่าให้
คู่คู่ไรเออ
คู่อ่อนคู่คู่ให้เหียกให้
อืมเอานี่เด้อครับจานน้อมว่า จานน้อมว่าเพราะว่าจานน้อมมาอัน มาต่อมึงแล้วครับผมมาเช็คมึงแล้วตัวนี้ เอาเดี๋ยวขึ้นทางไหนอยู่ป่านนี้ค่อยว่ากันครับผมป่านนี้จานน้อมเดี๋ยวนกลงมาสั่น ไก่ไรเพิ่นหัวใจบ่ดีครับผมเพิ่นเพิ่นด้านด้านด้านนี้ไป <laughs> คุณไปไวๆแล้วครับจานน้อม ไป เขาอีกไหมครับผมพี่น้องจานน้อมพาเขาอีกไหม นี่ครับผมขยับมาอีกไหมครับผมพี่น้อง นี่มีนกปลาขันอยู่ตัวนึงขันอยู่พูดไกลพุ่นก็มี จานน้อมว่าสิไปทั้งพี่ว่าซั่น เดี๋ยวผมสิขยับรถลงไปทั้งไตผมครับผม สิไล่นกมาให้ สิไล่นกขึ้นมาให้จานน้อม เด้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 โอ้ยบ่แม่นขี่กระตึก ไปลุย รุ่นแต้มสองครับผมมานี่ ใหญ่มากไหมเนี่ยจานน้อมใส่จาแมนยูเอสพูนนะครับเด้อเพิ่นกำลังขึ้นไปซ่อมเบิ่งมีนกปลาเขาแล้วครับผมได้ยินเสียงเรียกเสียงคู่ใส่กันแล้ว ของผมใส่เจ้าจงมันไว้นี่ครับหลังเขาไผ่ไปนี่ เป็นเป็นสายห่วยแห้งๆแต่ว่าสิมีสายอยู่นี่ครับผมมีน้ำ นกปลากันพี่น้องอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นั่นเรียกอยู่ แต่สิขามไปหาบ่หรือสิไปหาเจ้าแมนยูหรือสิไป ทางเจ้าจงมัน แต่ตอนนี้คันโยนครับผม จงมัน มาหลุนนกซอยจานน้อมครับผมพี่น้อง ลงมาบางยาเนี่ยลงไปเฮ้ย เหยียบพะเนียดบ่แม่นครับผม เลยมาอยู่ป่ายหน่อยหนึ่งเนาะ
บ่มีงาอื่นดิ
เออ
บ่มีงาที่ขางงาขืนเลย
ตอนนี้นกปลาดีดออกแล้วนะครับ แต่ว่าที่จานน้อมสงสัยว่าเฮ้ยมีตัวอื่นที่เหยียบเราว่าสั่น เพิ่นว่าเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คให้จานน้อมครับผมแต้มแรกของเจ้าแม่นอยู่สิมาบ่ ได้ทุนอยู่ครับผมบัดนี้ พากันย้ายนกแล้วเด้อครับพี่น้อง ตอนแรกจานน้อมใส่หันครับผม บัดนี้ย้ายมาไปฟังนี่บัดนี้ นี่ขันอยู่นี่เจ้าแม่นอยู่ผมก็ย้ายจาก อยู่นี่อยู่ที่นี่ครับผม ย้ายมาไปเป็นแปลนได้บัดนี้ ขันแล้วทั้งสองนะครับผม รุ่นแต่ว่านกปลาสิเขามาบ่ นกปลาเขาลมจะจงวันแล้วเด้อครับพี่น้อง เอาได้รุ่นแล้วครับผม แต้มที่สองของเจ้าจงวันสิมาบ่ สิมันไหนบ่ มันตัวหนึ่งโอ้ยเข้าไปตัวหนึ่ง ปึ๊บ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 เข้าไปตัวเมีย เขาบ่เขาบ่ เขาโอ้ยบ่เขาบ่เขา เขาต้นทั้งหลังครับผม เอานี่อยู่ในต้นนะครับเด้อนกปลา เสียงกลางขึ้นพุ่นละ เอา สู้ได้ซ้ำไหน ตัวที่เขาของจานน้อมนะครับผม ข้าวดีครับพี่น้อง จองวันจัดอีกแล้วครับผมโอ้ยเรียบร้อยแก้แค้นให้จานน้อมแล้ว <laughs> เออ มันต่อเนื่องนะครับเป็นแต้มที่สองเพิ่นระบาดนี่
ฟันฟันขึ้นมานี่เด้อกูนี่เด้อ
เอา เดี๋ยวผมแปลลงกันครับผมอันดับแรกเอาลงมาให้จานน้อมปลดคือเก่าละ อู้นครับผมอยู่ หอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมใส่ไว้ต้นให้นี่ ว่ามันโดดลงควันเพชรดังปั๊บบนหนึ่งแล้วพูดละเอาเรียบร้อย ดินคุณยุงคุณยุง อย่างจอนแสงยังน้อยนะครับพี่น้องนี่ครับผม ผมเห็นยัน ทางนั้นเที่ยวหน้าเพิ่นเพิ่นผมเห็นยันเพิ่นลงไปนี่ นี่ครับผมเรียบร้อย อ่าน เอาเดี๋ยวปลดลงมาไปให้จานน้อม ปลดออกให้ครับผมเบื้องหน้าตาเฉลยกันพูดละ ผมเอาลงมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับผมต้นนี้ใส่ก็ได้ เอา เรียบร้อยครับผมแต้มที่สองของเจ้าจองหวนครับผม นกตัวตัวไม้ เอาปุระไปหาจานน้อมอยู่พูดครับผมวันนี้ จานน้อมปลดให้ หอดแล้วครับผมพี่น้อง จานน้อมปลดให้ มื้อนี้ทำหน้าที่ปลดไปก่อนละมื้อนี้ เพราะนกเพิ่นยังบ่พร้อมครับผมพี่น้องเจ้าแม่นอยู่กับ อันบังคับออกมาซื่อๆขนยังเป็นบัวอยู่ว่าซั่น
โดนประตูเลย
โดนเบิดตัวเลยว่าซั่น บังคับออกมา ก็ได้ซ้ำบังคับมันแล้วครับผมพี่น้อง นกบ่พร้อม อ้าวยังไงจันจะผัดเนี่ย เอ้ย โพดเจ้าจงวันวันนี้คือโพดอะไรวะ <laughs> ฟุกมือให้แนวไหน
โอ้ไม้ ดีไม้ดีไม้ดี
ไม่รับวะ ไม่รับไม่รับ
อืมไม้ละ
เอา ดุดแต้มต่อไปครับผมพี่น้องมานี่ยังไง
ข้ามาปีละเทืองเด้อไม้นี่
บ่ขึ้นไหนขึ้นสิเมื่อรถ
เฮ้ยบ่เป็นหยัง
โอ้สกอร์สองศูนย์ไปรถเนาะ
เออ ของคุณก็ได้บ่เป็นหยัง
เพราะว่าจะแม่นอยู่บ่พร้อมกับผมมื้อนี้เพิ่นเอาบ่พร้อมจักตัวแล้วครับนกจันน้อม ช่วงนี้
ลงเบิดเลย
เอา
ปลายฝนยางด้วยเดือด
กะเดี๋ยวฟังมึงจังหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวจังได้ก็ได้ ก็ว่าสิ กลับเลยแหละครับผมที่แรกจันน้อมว่าคนละไม้บางคนสั่นผ้ายับลงไปนี่ครับผม ขามห้วยนี่ไป ก็มันก็เป็นเป็นห้วยน้ำแห้งๆนะครับแล้วมีสายอยู่หน่วยเดียวที่มีน้ำอยู่นี่แล้วข้ามไปฝั่งนั้นคือเป็นป่าเอา ยับขามมานี่ก้อนมาสั่นจะน้อมว่าปุระไม้เอาลองมึงครับผมพี่น้องหมดท่าหมานตึม โอ้ ไม่นี่บางยางไก่เลยครับพี่น้อง ปูนจะน้อมตัวผมยางขามฝากมาแต่ว่าเจ้าของยังอยู่หมู่หมู่เก่าอยู่พี่น้องยังอยู่ฝากเก่าอยู่ รถจอดอยู่นะครับเด้อ โอ้ ผุนผมยางมาใส่พี่พี่น้อง หิมปลาทั้งนี้เลย จากฝั่งนั้นเลยครับผม ผมย่างไก่ ขุนยังว่าใส่อยู่จ้าน้อง ห้าโมงใส่ยากครับมันมีแต่ยูค่าครับพี่น้อง อันนี้เป็นห้วยซ้ายห้วยไป ต้นน้อยๆแล้วก็ยูค่าเนี่ยครับขอไผ่เนี่ยนี่สิครับผม ก็คือที่มีนกขันอยู่หันอยู่ แต่ผมใส่ต่ำๆเลยครับผมนี่ มันมีต้นสีใส่พี่น้องมีแต่มดแดง เอาใส่ไว้สั่นละ ซ้ำซ่าคำ จะได้ก็ได้เต็มนั่นแหละ ผุนจันน้องยังบ่ใส่อยู่ยังงงงางงงางอยู่ ตัวผมยางขามมาแล้ว ตอนแรกคุยกันว่าเฮ้ยผมยางมาฟังนี่จานน้อมก็สิไปหันนะครับพี่น้องต่างคนต่างยางมาจานจานน้อมยังอยู่ฝุ่นอยู่ <laughs> โอ้ย เอา ฝุ่นยังถือไม้สาวยางเสืออยู่ก็ บ่มีหยังแล้วครับผมพี่น้องสรุปแต้มมื้อนี้ก็สองแต้มครับผมออกมาบ่ายสามเกือบบ่ายสี่โมงแลงแล้วครับผมพอได้กินข้าวแซ่บนอนหลับกับจานน้อมครับผมจานน้อมก็แล้วธุระพอดีก็เลยโทรหากัน ออกมาค่อนแรงครับผม ก็หมานอยู่ครับสองแต้มมื้อนี้เจ้าจองหวนจักเป็นบ้าเป็นบอจังได๋บ่ดอก <laughs> เอ้ยหมานสองแต้มครับผม เว้ย ก็สิได้เลี้ยงตัวนึงแหละครับผมคิดว่าอยู่ ลองเบิ่ง หมายนี่บ่เคยเลี้ยงจักเทื่อจานน้อมเพิ่นเอาไปเลี้ยงอยู่ดอกติคือจังไดบ่บ่ บ่เคยเลี้ยงเทื่อ
แต่แม่นอยู่แม่นอยู่ได้อยู่ด้านลุ่มนี่
อืมคือคืออยู่
ก็นี่แม่นอยู่นี่
โอ้บ่ เอ้าเจ้าแม่นอยู่ได้อยู่นี่
ไปอยู่นี่
อืม เอา ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมคลิปนี้ก็พอได้ ม่วนซื่นโฮเซลกันครับผมกับจานน้อม เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจานน้อมครับสวัสดีครับ